สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับหัวไร่ปลายนา Channel นะครับเกษตรมือใหม่ใครๆก็ทำได้ นะครับค่ำคืนนี้ผมจะพามาดูวิธีการให้อาหารปลาเนาะส่วนมากก็จะเป็นปลาพวกกินพืชพวกปลาตะเพียนนะครับ ปลาทับทิมนะครับปลาสลิดอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีพวกปลาช่อนปลาดุกก็ ปะปนบ้างเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลากินพืชซะส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ พอดีผมเห็นแมงเม่านะครับมันออกมาหลังจากฝนตกนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยเอาเฉพาะตัวโคมไฟ มาล่อแมงเม่านะครับ ให้มันอยู่กับน้ำอย่างนี้เลยนะครับผูกไว้ นะครับ เราก็จะเห็นปลาเริ่มจะขึ้นมากินแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมเอ่ย ปลาตัวนี้ก็จะเป็นปลาพวก ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน เขาก็จะขึ้นมาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ใต้แพนี้เนาะ น้ำคลองนี้ก็ลึกอยู่ประมาณ เมตรถึง2เมตรนะครับเมตรถึง2เมตร ความกว้างนี่ก็จะประมาณ3เมตรได้นะครับความลึกประมาณเมตรถึง2เมตรส่วนความยาวเนี่ยก็น่าจะประมาณ ครึ่งกิโลได้นะครับ500เมตรได้เนาะ คลองก็จะมีอยู่หลายคลองนะครับคลองนี้ก็จะเป็น ส่วนที่1เท่านั้นเองในสวนเนาะ ก็จะดูปลาเขากำลังมากินแมงเม่าก็จะเห็นว่า ปลาตะเพียนผมตัวใหญ่มากเลยนะครับก็จะดูบรรยากาศ การ กินแมงเม่าของปลาในสวนนะครับ ค่ำคืนนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ กับหัวไร่ปลายนา Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกัน EP หน้าจะเป็นการรีวิวเกี่ยวกับอะไรในสวนเนาะวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ